สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับดอนชัยทาธิ ให้คะแนน3ท่านปรวัตรแขกสินธรธีรวุฒิศรีละครและธงชัยทองเสวกครับ ไอ้ลูกมันให้มา ไม่มีวันกิน เอาละครับมาตามกันต่อนะครับคู่เอกนำรายการในช่วงที่2นะครับจากัวกับแวววาวรุ่นน้องนะครับรูปร่างดีนะครับสูงยาวฝีมือ ขวากับซ้ายนะครับซ้ายของแวววาวกับขวาของจากัว เริ่มขยับเข้าหาเลยนะครับรูปร่างดีด้วยนะครับจากัว กระดูกมวยการผ่านมวยนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับแวววาวได้เปรียบเหนือกว่าแน่แต่ว่าสภาพร่างกายความสด รุ่นน้องจากัวนี่ตีนขวาแม่นนะครับแล้วอาวุธมวยก็ถือว่าจุกจิกชกยากคนหนึ่งครับ
มาลุยต่อครับคู่ส่งท้ายแล้วครับ รุ่นน้องเตะรุ่นพี่ครับรุ่นพี่หลบได้ ถีบไว้ก่อนครับจากัว ต้นๆนะครับก็ยังค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ไม่ถึง1 นาทีครับยกแรก จากัวกับ แวววาวแล้วครับ ถีบไว้ก่อนครับแวววาว จากัวช่วงหลังก็หมายใหญ่วันใหญ่คืนครับ โตวันโตคืนเลย หมดยกแรกครับ มุมแดงที่จากัวนะครับเอาเตะไปเตะคืนครับแวววาวเตะคืนมาครับ
ชิงจังหวะกันเลยนะครับคู่นี้ฝีมือจัดด้วยกันทั้งคู่ ดูนะครับรุ่นน้อง ออกมาใช้จังหวะฝีมือชกในเกมตั้งรับนะครับ ยกที่2นี่ปล่อยให้รุ่นพี่แวววาวเดินขยับเข้าไปมีหมัดนำไปก่อนด้วยรุ่นน้องก็ต้องล็อกเอาไว้นะครับโอ้ยเอาละครับไล่แขนแล้วก็แทงสู้ครับ
สับมือให้สัญญาณครับกรรมการดอนชัย ถีบไปก่อนครับซ้ายของแวววาวครับ หมัดขวาแวววาวมา
ค่อยๆขยับไปเรื่อยนะครับกรรมการเอากันหน่อยนะครับยกที่2แล้วนะครับไม่ต้องดูชั้นดูเชิงกันเยอะแล้วครับคู่เอกด้วยครับเอาขยับเข้าไปนะครับ แข้งขวาโอ้ออกสวยเลยนะครับจากัวรูปร่างได้เปรียบรุ่นน้องก็จริงนะครับแต่การมวยนี่รัดกุมเลยแวววาวมีคู่นะครับขยับเข้าไปมีเตะล่างนะครับเจาะล่าง แล้วก็มีหมัดซ้ายแข้งซ้ายนะครับถือว่าเป็นอาวุธเด็ดครับ
โอ้โหหมัดมาครับเจอเตะคืนแล้วครับ หมัดซ้ายครับขยับเข้าไปต่อยก่อนครับเตะซ้ายครับแวววาว แข้งขวาของจากัวครับ
ดูนะครับขยับเข้าหานะครับแวววาวนี่เดินคู่นะครับไม่หนีรูปร่างเสียเปรียบก็จริงนะครับรุ่นพี่ จากัวก็ไม่รีบร้อนยาวกว่า แข้งขวาก็ทำได้ดีนะครับ แวววาวต้องลงทุนหน่อยนะครับไฟนี้
แหมเนี่ยครับต่อยหมัดแล้วพยายามจะเตะเจาะล่างครับแต่ว่าน้องรู้ทันนะครับ ถีบไว้ก่อนครับ แวววาว เขี่ยล่างไปครับลูกเจาะของจากัว
เรียกว่าพิกัด111 112นี่โอ้โห ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับทั้งธีรพงษ์ในคู่แรกก็ดีนะครับจากกัวนี่ก็รุ่นใหม่ๆนะครับรูปร่างดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับเอาเริ่มจะขยับเข้าไปเจอลูกถีบเอาไว้นะครับ ทำลายจังหวะไปเรื่อยโอ้ยเจาะยางเอามาดูวงในจังหวะจะเบียดจะปั้มตัวเล็กแต่จะขึ้นบนนะครับน้องก็ไม่ยอมนะครับไล่แขนกดแขนเอาไว้ตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
ค่อยๆขยับเข้าไปครับจากัวครับ หมดยก2ครับ
คนละแข้งครับขวาทักทายกันไปเตะลำตัวกับเตะขา จากกัวขวาไปครับ ซ้ายคืนครับแวววาวเอาเซ่ขวามาติดบางจากกัว แวววาวโยกโยกโยกขยับสลับไม่มีจังหวะนี่ครับโอ้โหซ้ายแล้วก็โดนสวนคืนเหมือนกันครับแม่อ้าวจากกัวหลุดครับโดนซ้ายคืนพยายามเกี่ยวครับแม่เสียหลักล้มไป โอ้โหทันกันจริงๆครับตรงนี้
เรียกว่าฝีมือจัดนี่กันทั้งคู่นะครับแวววาวเนี่ยเก๋าเกมกว่าหน่อยนะครับแล้วก็มีลูกเตะเจาะยางเจ็บๆด้วยจากกัวเริ่มจะขยับเดินเหมือนกันนะครับถอยไม่ได้นี่ครับโดนขาอีกแล้วนะครับขวายาวๆโอ้โหลงที่ทำลายจังหวะไว้ด้วยแฟนมวยนี่ฮือฮาแล้วนะครับมาถึงตอนนี้นี่สถานการณ์ปั่นป่วนไปหมดแล้วนะครับในเวที
โอ้วัดกันเลยครับ ชิงจังหวะกันแบบนี้ครับจับได้ โอ้ยไม่โต้ไม่โต้โดนแข้งน้องครับพี่เก๋าน้องได้เร็วกว่า
ยึกยักไม่ได้ครับช้าไม่ได้ครับเพราะว่าจากคนที่ดักอยู่แล้วครับนี่ครับมา พอเตะหลุดซ้ายทิ่มเข้าไปแล้วก็ขวาคอครับเอาแล้วครับความยาวจากกัว ขีบคอได้ล็อกกดแล้วไปขวาเข้าไปครับแทงจิก ไม่ยอมครับรุ่นพี่แวววาวก็เตะคืนเหมือนกันครับแม่กรรมการดูแล้วว่าเตะเชือกไม่ถนัดแทงกันเจ็บไม่พอครับกรรมการบอกออกมาตรงนี้
เรียกว่าต้องใช้ความสดแล้วนะครับเอาออกแข้งวงในก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับจากัวไต่ขวาต่อยขวามีหมัดตามด้วยเอามาดูกันนะครับขยับเข้าไปแวววาวก็จะเดินขู่รุ่นน้องนะครับค่อยๆขยับเบียดเข้าหาดูว่าจากัวจะตกใจหรือเปล่าครับรุ่นน้องตกใจไม่ได้นะครับมีแข้งขวาที่คอยสกัดเอาไว้ตลอดครับ
หมัดตามตัวมาครับแวววาว
มีของ
น้องรัดไปก่อนเลยพอโดนหมัดมารัดไว้เลยแล้วตีด้วยครับเด้งเลยครับจากัวแวววาวยัดเข่าคืนครับ
ประกบในแบบนี้เริ่มเห็นแล้วครับว่าใครอึดอัดใครกดดันกว่ากันแล้วครับจังหวะใน นอกก็ซ้ายกับขวาแล้วครับตอนนี้จากัวถีบไปก่อนแวววาวยังไงดีครับหาจังหวะแม่ดูว่าช้าลงไปครับ ต้องปรับต้องแก้แล้วนี้ยกอะไรขึ้นมานี่ไงยกซ้ายขึ้นมาใครบอกช้าเร็วอยู่เมื่อกี้นี้
แวววาวนี่คอยบังคอยโต้นะครับค่อยๆขยับเข้าหา งัดความเก๋าออกมาแต่จากัวเริ่มจะใช้ความใหญ่หมดไปเรื่อยแล้วนะครับ ขยับเข้าหาเบียดเข้าไป แต่ช้าไม่ได้นี่ครับแข้งขวาโอ้เตะขวาต่อยขวาแล้วก็ปล้ำในเลยนะครับอาศัยรูปร่างนี่นะครับยกขึ้นมาแต่ละเม็ดนี่ก็เห็นนะครับเพราะว่าใหญ่ครับจากัวเอาแล้วครับแวววาวพยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับแทงแล้วก็คาเอาไว้โอ้เกมก็ยังสนุกครับ
ช่วงปลายครับยกที่3มีจังหวะเร่งจังหวะผ่อนครับตั้งหลักก็เตะขวาครับจากัว แวววาวเองก็ไม่ชัวร์ก็ยังไม่เร่งที่จะคืนแล้วครับเจอขวาอีกทีหมดยกที่3ครับ
เดินขยับตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับแวววาวเดินคูเบียดเข้าไปซ้าย โอ้โหเอาละครับเครื่องเริ่มติดเริ่มเร็วขึ้นกว่าเก่าจากัวเองก็จะไปตั้งรับเยอะไม่ได้ต้องขยันโต้นี่ครับแข้งขวาก็ทำได้ดีครับ
แข้งต่อแข้งครับทีต่อทีครับ จังหวะเป็นของใครเอาเตะขวาหลุดครับ แวววาวก้าวเข้ามาเสียบเลยครับ จากัวเด้งแทงเข้าไปแวววาวเด้งคืนจากัวก็เด้งขวามาครับ
ขยับเข้าไปหานะครับแวววาวรูปร่างเสียเปรียบรุ่นพี่เก่าเกมซ้ายโอ้จากัวพยายามจะโต้คืนนะครับนี่นะครับแข้งขวาแวววาวก็คอยบังเอาไว้ครับบังแล้วก็โต้ เกมการชกนี่ นี่ครับขวาโต้คืนเหมือนกันมาดูกันที่วงใน โอ้โหความใหญ่ ของจากัวเวลาล็อกนี่ก็ล็อกแล้วก็เสียบได้แรงๆเหมือนกันครับ
โอ้ รุ่นพี่อึดอัดนะครับเจอความใหญ่ของน้องแบบนี้ครับ แข้งขวาของจากัวครับ แวววาวโอ้แหมจังหวะก้าวก็ไปเตะเขาอะครับแหมแต่ตัวเองไปเสียหลักล้มก้นจำเบ้าครับแวววาวครับ แข้งขวาจากัวแวววาวต่อยไม่โดนครับแข้งซ้าย หมัดขวามาแทงซ้ายครับแวววาวครับ จากัวเสียบคืนยัดคืนครับเข่าของจากัว
หลุดไม่ได้หลวมไม่ได้นะครับเพราะว่าแวววาวนี่แข้งขาที่โต้คืนตลอดเอาชกในเกมตั้งรับแล้วเคลียร์ขาหน้าไว้ตั้งรับวงใน ดูจังหวะการล็อกบิดเข้าไป โอ้โหสถานการณ์ก็ถือว่ายังสนุกยังไม่จากกันเท่าที่ควรเลยครับยังเบียดสู้กันอยู่ ขยับเข้าไปดูจังหวะการล็อกของจากัวนะครับได้ใหญ่นะครับ แวววาวก็ไล่แขนแล้วก็ตีสู้ไม่ยอมวงในแล้วเบียดเข้าไปนี่นะครับแทงได้สวยๆจากัวต้องเบียดชนอย่างเดียว
โอ้โดนกดคอลงมาโดนเสียบครับแม่จังหวะทรงเมื่อสักครู่ครับ เป็นแวววาวครับดูทรงได้ครับ กลัวจะหลุดกลัวจะหลวมเลยครับ แข้งซ้ายแวววาว พยายามตัดล่างเด้งซ้าย โอ้ ได้เฮเลยครับจังหวะนี้เข้ามาทำของแวววาวครับ
โอ้คู่นี้ดูแล้วยกสุดท้ายน่าจะชิงดำกันไกลๆเลยครับ ขยับเข้าหาครับจากัวได้ยาวได้ใหญ่แวววาวนะชกตั้งรับคอยวางคอยโต้อาศัยความเก๋าชิงกันออกซ้ายกับขวานะครับเริ่มจะเดินบ้างขยับมาโอ้แข้งขวาไปแล้วขวาอีกแล้วโอ้โหมาโดนหมอนยันหลักเข้าไปเสียลูกเสียเหลี่ยม
ขยับเข้าไปครับเตะซ้ายแวววาว แข้งขวาของจากัวครับเจอแข้งซ้ายของแวววาว แข้งขวามาครับจากัว แข้งซ้ายไม่ถึง
ซ้ายกับขวานะครับนี่นะครับเบียดเข้าไปปล้ำในดูว่าจะมั่นอกมั่นใจเหมือนกันครับแวววาวเอาละครับเริ่มจะได้ใจเริ่มจะเดินจากัวเขามีแข้งขวานะครับเข้าในก็ล็อกเอาไว้ก่อนมาดูครับเอาขยับเข้าไปจะขู่รุ่นน้องรุ่นน้องต้องขยันครับไปหลุดไปหลวมไม่ได้นี่นะครับเริ่มจะเบียดเริ่มจะปั้มได้โอ้เสียงเชียร์นี่ก็คือเวทีเลยครับ
พยายามเบียดนะครับอ้าวเด้งเข้าไปครับแวววาวครับ แยกมาก่อนแงะมาก่อนครับ ก็ต้องลุยต่อแล้วครับแวววาวครับ แต่ไม่ผีผลามนะครับรอจังหวะเลือกออกครับแข้งซ้าย
โอ้โหคู่นี้ถือว่าถูกคู่เลยนะครับเก๋ากับสดก็จริงนะครับโอ้ยเอาละครับมอนยันหลักเสียรูปเสียเหลี่ยมไปเหมือนกันนะครับสถานการณ์ที่วุ่นวายอีกครั้งแล้วนะครับแล้วก็เริ่มจะได้ใจด้วยโอ้ยดูจังหวะการล็อกนะครับของจากัวล็อกแล้วก็แทงโต้คืนเหมือนกันเกมการชกนี่บีบหัวใจจริงๆครับ
แหมมองทีมงานบอกยังไม่พอครับต้องขยับเข้าไปอีกครับแวววาว เตะซ้ายครับ เจอเข่าของจากัว ขึ้นคอแทงขวาครับ แวววาวพยายามกดคอลงมา จากัวก็เนี่ยครับ มีลูกตีคืนครับ
มาตามกันต่อ1 นาทีสุดท้ายนะครับดูว่าจะต่างฝ่ายต่างมั่นใจหรือเปล่านะครับเอาทีมงานก็บอกเอาอีกหน่อยนะครับเอาอีกหน่อยวาวๆค่อยๆขยับเข้าไป จากวัวก็ตั้งรับครับ ดูนะครับไทยโอ้สายเม็ดนี้สวยนะครับแวววาวจากวัวต้องล็อกเอาไว้พยายามจะเบียดจะปล้ำใน โอ้โหบรรยากาศวุ่นวายอีกแล้วนะครับ
พอหรือเปล่าครับอ้าว แหมทีมงานข้างล่างครับ พี่บอลมหาชัยบอกแวววาวน้ำเงินบอกพอแล้วครับ จากัวเองก็แหมก็มันอกมั่นใจอะผมก็น่าจะตุนมาก่อนหน้านี้เยอะครับ โอ้โหวันนี้เจียวจ้าวยันคู่สุดท้ายครับเดี๋ยวดูครับ20 วินาทีโดยประมาณนะครับ
สนุกคู่ขี้เลยนะครับชกกันสมราคาเลยครับซ้ายกับขวาเก๋ากับสด มาดูกันนะครับโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วต่างฝ่ายต่างมั่นใจด้วยนะครับโดยเฉพาะกองเชียร์ของทั้งคู่ก็มั่นใจด้วยกัน ชิงจังหวะกัน แล้วก็ไม่เข้านะครับตอนนี้นี่ ครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
ไปทางไหนครับกรรมการดอนชัยทาธิเดินมาใบที่2ไปใบที่3ครับ แล้วก็ไปที่ ไม่มีปัญหาครับเป็นจากัวเลยครับ